สวัสดีนะครับ วันนี้ มา ชมพระ ร่วมกุกับพระรอดนะครับ นะครับ มีหลายมีหลายพิมพ์นะฮะกุวัดมหาวันนะครับ นะครับนี่อย่างตัวอย่างนี้ฮะ นะครับ ต่อกันติดเลยนะครับ ลายของธรรมชาตินะครับ กุเดียวกันนะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ นะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ กุวัดมหาวันนะฮะ ที่เห็นเห็นนี่ผมเห็นอยู่ประมาณสัก ห้าหกพิมพ์นะครับ นะฮะ แต่เจ้าของเขาห่วงนะครับ นะครับ มีมาให้ชมประมาณนี้นะครับเข้ากันไหมครับ ลายธรรมชาตินะฮะ นะครับ นะครับ ด้านหลังโมเตโม ด้านหลังยังไม่หันมาเลย อ่ะหลังนะครับ นะครับถึงยุคนะฮะ ถึงยุคกุวัดมหาวันนะครับ นะครับ พระฤาษีนะฮะ พระฤาษีหลวงปู่ฤาษี นะครับ ฤาษีอีกองค์หนึ่งนะฮะ นะครับ นะฮะต่อลายเลยฮะ นะครับ ลายเดียวกัน นะครับ นะฮะถึงยุค นะฮะ ดูหินเม็ดนี้หน่อยอ่ะต่อหินเลย นะครับ ต่อหินให้ดูนะครับ หินสุกเหมือนกันไหมครับ แต่ฉ่ำนะฮะ หลวงปู่องค์นี้ฉ่ำนะฮะ นะครับต่อหินให้ดูนะครับ นะฮะ ถึงยุคแน่นอนนะครับ นะฮะ นะครับ ดูหน้าหลวงปู่องค์นี้หน่อยนะครับ โอ้ยดูหน้าไงจะชัด นะครับ แกะรูปเหมือนทั้งสององค์นะครับ นะฮะ รูปเหมือน เตารีด องค์หลวงปู่ในเตารีดเหมือนเหมือนหลวงปู่ทวดเลยนะครับใช่เลย นะฮะเหมือนกันเลยนะครับ นี่มุมนี้หลวงปู่ทวดเลย นะครับ เกศเหมือนกันไหมครับ หมวก เขาเรียกหมวกไหมครับไอ้พระฤาษีเขาเรียกอะไรนะ หมวกนะฮะ นะครับ ครับสวยงามนะครับ นะครับ นะครับ พระฤาษีจำศีล นะครับดูด้านหลังหลวงปู่องค์นี้หน่อยนะครับ นะฮะ นะครับ นะครับ นะฮะดูลาย นะต่อลายให้ดูนะครับ นะครับ นะครับ นะฮะพระพันปี ต้องมีหินนะครับ ต้องเกิดหินนะครับ เกิดอย่างนี้ นะครับ เกิดแบบนี้นะครับ นะฮะ ตามภาพเลย นะครับ จะเชื่อผม หรือเปล่าเนาะ <laughs> เออนะครับ ก็ ทางใครทางมันนะนะครับนะ มันมันมันแล้วแต่ แต่มุมมองของของใคร นะครับผม ก็ นะฮะมาทางประมาณนี้นะฮะ นะครับ นะครับ ผิดพลาด นะฮะผิดพลาด ก้าวร้าว บางครั้งพูดไม่เพราะก็ขออภัยนะครับมัน มันก็สบายสบายนะ พี่ๆเล่นพระเข้าใจกว้างอยู่แล้วแหละ นะฮะเปิดรับเปิด เปิดรับเปิด ต้องเปิดช่องนะฮะเปิดเปิดความคิดเห็นเรามาแชร์กันนะใช่ไหมครับ นะฮะ ผมพูดผิดพี่ก็ เอา เอาอะไรข้อมูลมาแย้งกันนะครับมันจะมีความสุขเออนั่นนี่โน่นนั่นนะฮะ เออต่อแล้วสวยดีเนาะ นะครับ ยุคเดียวกันนะครับยุค กุวัดมหาวันนะฮะ หลวงปู่ฤาษีนี่ก็กุ วัดมหาวันนะครับ นี่แหละหลากหลายพิมพ์นะฮะ นะครับขอบคุณมากนะครับ ที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ